บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบแปด ตรงกับวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาย PhotcharakornArts ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักกวาเรสุ อัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะริเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตรุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชะระทะระวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโม ธัมโมเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถ อธิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินางปุเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพมุตตมัง เฮเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปุเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินางปะปุเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภัคควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังคีนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรคาธาตุหิเทวตาเยพุญเยนะสันนิปติตาหุนติภัคควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโข ภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุญเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมิต สัง กะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคถาภาเสยมาติอาทโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภะระวาปุริโสสัมมันชิตตังวาพหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวา พาหังสมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอธิ อัฏฐังสุเอกมันตังทิตโขเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิมหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะปะอปราช อปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารทิวะเนตานิกะเหตวาอินทริยารักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเชตวาคิรังเชตวาปาเรคังอินทคีรังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรังคตาเสนเตคมิสันติอาปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยปุญเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานาอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวอะภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะสะลีนาโลมะหังสาภิสังคุโนโอทาตมะนะสา สุทธาวิปัสสนมะราวิราภิญโญปัญจสเตยตวาวะเนกเปรวัฏเวตโตอมันตยีสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชนาถาภิกโคเตจะอาตัปปะมาการุงสุตตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานัง อามนุสานะทัสสนังอเปเกสตามัตถหุงสหัสสังอาท สัตตลิงสตังเอเกสหัสสนังอามานุสานามัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสัพพาพุตาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยีสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชนาถาภิกโขเยโวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายขาภูมากปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชัสสหัสสาเหมวัตตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสัตตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยขานังปยีรุปสติกุมพิโรราชคาหิโป ราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาตัตตะรัตโถปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุโหตัปปะส ตัปปะสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสัง ทัตตะระโถ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถละมนาอัตถังสุกวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุจะวิภูโตสหะ จันทโน กามาเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะปัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันตโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัตตคูนาภาสานาคาเวสราสหัตถชกา กัมพลสัตตาราอาคูปยคาสหยาติภิยามุนาทัตตลถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักคู เวหายสาเตวนาพัชชปัตตาอิจิตราสุปันนาอิติเตสันนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุป วหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโน กาลากัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิติปหาราโทนะมุจีสหะสัตตัญจะภาริปุตตนังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภาริงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคมุสัมมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสสา สหเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตทัสธากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะสหารีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตนิปุรคิตวาอาคูมันทวราหากาวสูนังวาสโวเสโถสโกปาคาปุรินทโท ทาเสเตทัสธากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัตคูสหภูเทวาชลามคิสิขาริวะอาริธกาจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุธรรมาคิทาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกา อัตุกุหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอากูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะคายะหาปโมขาอากูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาราคาชามิสกาจยสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสถากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสสิโนสัมพิตการามาเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอากูอัตคุปรนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุทชาติมะคิรังโอคตินนมะนาสวัง ทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสหสันกุนัง สังสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสสะพัมมะโรกานังมหาพามาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมาคายโยยสสิโส ทัสเสทะอิสระอากูปเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาราเสนาอภิกามิปัสสกนะหสมันทิยัง เอทะคันทะทะคันนะหะทะพันทัถะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตะโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันนะหาเสนังอเปสเย ปานินาตระมาหัจจะสรังกัตตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโขธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยีสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตา เตวิชนาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกาลุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนังวีตราเกหิปกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสัพเพวิยตะสังคามาพยาติตายสสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจัสสัพพมะชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุตถิอุตถีชย ชยชยคโคลโตละนิสัยนิไดใสเสนาเมรุราชพนชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเกนทนาคีปีศาจภูตากาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณนมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคกุรคันโทชยชยกัจจคนนตุรงสุกะระภูชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณคยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสาตินสัทธาชยชยมังคลาลัญญาภวเคชยชยวรุณยเขชยชยลักขเสสุรภูชเตชาชยชยพเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชย อรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพัมมาสุรักโขชยชย นาโควิรุหโกวิรูปโคจันทิมาลวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรโนปิจะอคิวายโยจะปาชุโหกุมาโรทัตตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสาอัทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาธัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา สัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานานันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิสิเกสัพพ โตปะโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิถังพมจาริสุ ปัททักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปัททักขินังปัททักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปัททักขินาปัททักขินานิกัตตวานะ ราพันตเถปัททักขิเนเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิหาพุทธศาสนีอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพยติภิส่วนตุพลโทเยเทวอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาละคันตุสัพพสัตตนารักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฐา จุตตกาเลปวัสตุวสังวสาวราหากาลาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภัคควาสาวัตถิยังวิหารติชเชตวะเนอนากะปินทิกัสสะอาราเมตัตตะละโคภัควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภัควโตปัจจโสสุมภควาเอตทะโวจะ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขารานิสติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภชติอุตนิกโรติสัพเพสังขารานิจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมิติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิหารติวิภชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขารานิสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตติ อิทัมมาโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวคเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัตถติตัมปะหีนันตาอัตปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นในอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังธัมมะธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอาสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเจวะกิจจมาตัปปังโกชยามะนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาสีเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวภัทเทกะระโตติสันโตอจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามาริตปังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรมรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณจุโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงครังอีวังประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตตังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหังมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญาโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโทเยเทวะอัสมิงทาเนอธิกตาทิคายุกา สัจจาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสุข สัพเพติกาสัพสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยกาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจารุปัชยาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนัคขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามิตีนังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหา วิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลแต่หิงแต่หิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรติทวิหารมันทะเลเถระจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตถโวปปาติกานิยติกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิ ทุกขสากโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธโมธรรมัทธราชปุคลา สังโฆโหตุสามาโควะทายะจะหิตายะจะอามเหระคตุสัทธโมสเปปิธรรมจาริโนวุทิงสปาปุเนยมะธัมเมอาริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันตุกาเลเทววัสตุพุทธิภาวายะสัตนาสมิถังเนตุเมธาเนงมาตาปิตาจะราชัง นิจังรคันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจานิทุกขาพยัปปัตตาจานิพยาสุขปัตตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยแต่ละปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุทั้งปวง รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ